มาดู war กันต่อครับทุกคนรอบชิงครับระหว่าง Impossible กับ Awakening รอบชิงประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2568 นะครับ war วันเสาร์ war ธรรมดา Awakening ก็ เปลี่ยน line up หรือเปล่าปิมเดวิลยังอยู่หรือเปล่าปิมเดวิลบอกกูไม่เล่นแล้ว <laughs> เมื่อกี้ปิมเดวิล0 damage รอบนี้แกไม่เล่นเลยนะครับ ส่วนแพทริกนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเรื่อยหรือเป็นดาบยกแล้วนะครับน่าจะเป็นดาบยกแล้วนะครับเพราะ SP ลดลงไปแล้ว เอาชัวร์กันแล้วครับรอบชิง มาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ครับ Impossible กับ Awakening ตึงๆทั้งนั้นทั้งสองกิลนี้ จะเป็นเกมจบไวหรือเกมยาวครับต้องดูอีกทีหนึ่ง เพราะของฝั่ง Impossible แรงมากแล้วก็ Awakening ก็แรงพอๆกันนั่นแหละครับก็แรงเหมือนกันแต่ ความแรงเอาจริงๆสู้ของ Impossible ยังไม่ได้นะครับต้องมาดูจังหวะการเล่นมาเริ่มกันเลย เปิดมาครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วยาสุโกะ E2 แพทริกกับ KK ตายไปก่อนเลย มาตรงนี้เลื่อย E ดักครับตรง แล้วราชาจนสลัด E เปิดมาเสือไอเวนโดน โลกิทาโร่ยกแล้ว ยาชูโกะหลุดเข้าไป E ได้แตกแล้วครับตรงกลางเรียบร้อย ยาชูโกะยังไม่ตายแล้วสุขาตายไปแล้ว โอเคเคลียร์ยาสุโกะไปได้ครับ เบบี้เสียแก้วกลางไวเลยครับไม่ถึง1 นาทีเสียแก้วกลางไปแล้ว มาดีครับ Awakening เปิดได้สวยแล้ว KK ยกเสือไอเวนทิ้งไปได้ แล้วตรงนี้อพอลโล W ใส่กับ Easy Boy อยู่ แล้ว Easy Boy ตายไปครับดูดตกครับแบบนี้แพทริกเข้ามาจากเคลียร์ พยายามทุบเคลียร์อยู่ครับ แล้วตรงนี้ตรง001 W ใส่เบบี้เดียครับ แล้วตรง01โดนเคลียร์ไปจนได้ครับ แล้วพันลักแมว W เข้ามาตรงกลาง แล้วโดนนาเดียไม่ใช่นาเดียดิแพนด้า E ดักไปได้ครับ แล้วเคเวอร์ SP เต็มๆอย่างนี้คิวหลบไปหนึ่งจังหวะแล้ว E เปิดโดนดินนี่เบลไปสวยๆครับแล้ว E ขึ้นข้างบนโดนอพอลโล E ดักครับแล้วโอเวอร์ช็อตมาแล้วครับโอเวอร์ช็อตโดนคิวกระแทกขอบบัค SP เต็มครับแล้วสุขาผัดกันเข้าครับตอนนี้ตัวบุก แล้วสุขา WG เรื่อยๆครับ แล้วยาสุโกะบัคครับ SP เต็มครับสุขา E เปิดไป1ที2ทีแล้วสุขาน่าจะได้ E เสาหรือเปล่า E เสาหูเสียดายเสายังไม่ปลดล็อกแต่สุขาตายไปแล้ว และเลียวกะ SP เต็มครับ โอเวอร์ช็อตพยายามจะเข้ามา E แล้วโอเวอร์ช็อตได้ E เสากลางครับ แก้วกลางอีกหนึ่งทีระเบิดหรือเปล่าหูโดนทบไปก่อนแล้วเคเวยเกือบได้ E ข้างบนแต่โดนยกไปก่อน แล้วอย่างจริงดาบ อย่างจริงเป็นเลื่อยนะครับเข้ามา E เปิดเคลียร์ตรงกลางไป แล้วโดนดินนี่เบลยกทิ้งไปครับแล้วสุขาเข้ามา E ใส่จันจริงโอจิคิวหลบทัน อย่างจริงตายไปครับ แพทริก เนียนๆอยู่แล้วแพทริกจะยกไหมแพทริกยังไม่ยก แล้วแพนด้าออกมา E ตัด2ครับสวยครับ โอเวอร์ช็อตเก็บที่ตีเสาได้แล้ววิ่งป่วนๆ แล้วตรงโดน ยาสุโกะอีไปครับ แล้วบิสซี่มาแล้วครับ น่าจะตัวนี้น่าจะแรงที่สุดในเซิร์ฟแล้วครับบิสซี่ แล้ว E หนึ่งทีโอ้โหโดนทุบไปก่อนน่าเสียดายมากครับบิสซี่ แล้วราชาโจรสลัด แล้วโดนโอเวอร์อีเคียแล้วข้างบนแตกครับเคเวยเข้าจัดการให้กับแฮนค็อก แล้ววิ่งเข้าเสาใหญ่ไม่รู้ว่าวิ่งมาทำไมครับ <laughs> แล้ว AW วิ่งตามกันเป็นพวนครับ เปิดแก้วได้เหมือนกันครับหนึ่งแก้วกับแก้วกลางครึ่งหลอดนะครับให้แก้วกลางเกินครึ่งนะครับ สวนคืนได้สวยครับสำหรับ Impossible แล้วบิซซี่วิ่งเนียนๆขึ้นไปข้างบนครับ เบบี้เดียพยายามวิ่งตามแต่โดนเสือไอเวนอีปิดไปได้อีดักไปได้ แล้วแฮนค็อก HP เยอะนะครับแฮนค็อกอีเคลียร์ไปหนึ่งตรงกลางสวยๆครับ แฮนค็อก WG ใส่เบบี้เดียครับแล้วเบบี้เดียดูดตก เฮ้ยทุบตก แล้วแฮนค็อกโดน W ดูดไปจนได้แล้วแพนด้าเอามา E ตัดอีกแล้วแพนด้าก็ E สวนโดน E สวน แล้วดินดี้วิลเข้าไปยก3ตรงกลาง นนไทเชยังทุบไว้อยู่ แล้วบิซซี่อีเคลียร์ไปได้โอ้โหแล้วบิซซี่สุขาตัวบัคครับบัคขอบ SP เต็มทั้งคู่ แล้วเวลบ็อกซิ่ง อย่างจริงอีเคลียร์ตรงกลางยังไม่โดนใครครับ แล้วอย่างจริงอีไปอีกหนึ่งที่โดนพันลักแมวตายไป อย่างจริงอีไปอีก โดนดิซี่บอยครับแล้วบิซซี่มาแล้วครับ SP เยอะอีเคลียร์ทางให้ตัวเอง แล้ว W เข้าไปข้างในอย่างนี้แล้ว W ต่อหรือเปล่าโอ้โหบิซซี่โดนตีไปก่อนโดนดูดตายนะครับสุขา W ใส่เลียวกะ แล้วสุขาจะรอดหรือไม่สุขารอดเข้าไปอีตรงกลางได้กับเคเวยแบบนี้ระเบิดแน่นอนครับตรงกลาง ระเบิดเรียบร้อยครับแล้วสุขาก็ตายไปครับส่วนข้างบนควิกซิลเวอร์ แล้วเคเวย SP เต็มนะครับตอนนี้ควิกซิลเวอร์ SP ไม่มีจะ E แล้วครับ เดี๋ยวตรงกลางเสือเอเวนอีปิดแพนด้าไปได้เอ้ยไม่ใช่อีปิดโตเกียว26แต่องค์ชายยมทูตเข้ามายกอย่างจริง แล้วไทเจพยายามทุบดักไว้อยู่ แฮนค็อกมี SP หนึ่งทีอีเคลียร์ไปตรงกลางสวยๆครับ2ตัว เดี๋ยวทั้งทุบทั้งดูดทั้งอะไรอยู่ตรงกลางเยอะมากครับตอนนี้ แล้วโอเวอร์ช็อตอีเคลียร์ไปตรงกลาง1ที2ที อีเปิดทางตัวเองเนื่องจาก SP เยอะมากครับโอเวอร์ช็อตแล้วจะมุดลงข้างล่างหรือเปล่าแล้ว E ขึ้นข้างบน แล้ว W ใส่ลินซี่เบลนาเดียเราจังหวะอยู่แล้วนาเดีย E ปิดโอ้โหแล้วสุขา E ไป 4-5 ตัวครับสวยมากครับ แล้วสุขาขึ้นข้างบนเลยครับเมื่อกี้เขาไปลุมโอเวอร์เขาไปลุมใครอะลุมโอเวอร์ช็อตหรือลุมใครสักคนนี่แหละแล้วสุขา E 1ที E 2ที แล้วโอเวอร์ช็อตก็เข้ามา E สุขา E สวยมากครับเมื่อกี้เคลียร์ตรงกลางไปโอ้โหหมดเลย แฮนค็อก E เคลียร์ไป2แล้วหยางจริงทุบปิดไปเลยครับ กระบอง แล้วลูฟี่ทาโร่เข้ามาเล่นในครับยกลึกแล้วตอนนี้ แล้วควิกซิลเวอร์กับ SP 1ครั้งของเขาจะมุดเข้าไปได้หรือไม่แล้วโดนดินนี่เบลยกทิ้งไปแล้วสุขามี SP น่าจะ1ครั้ง แล้วบิตซี่กับสุขาวิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วบิตซี่ E เปิดให้ ไม่โดนใครนะครับแล้ววิ่งขึ้นมาตรงนี้องค์ชายยมทูตอมดักแล้วบิตซี่ E เปิดให้ตัวเองไป1ที ไม่โดนเสานะครับบิตซี่จะเก็บอะไรกลับบ้านหน่อยไหมแล้วบิตซี่เก็บที่ตีเสาได้เบบี้เดียไม่กล้าตีนะครับถ้าตีนี่ SP เต็มแน่นอน แล้วจับ ผักจับผัก จับผักจับผักแล้วยกทิ้งเลยครับ สุขาพยายามจะไปหาวิ่งเดินชนครับตอนนี้เอาตัวแกบางนะ นี่ครับเรียบร้อยได้ SP เต็มครับสุขาหา SP เก่งนี่ว่า ทำดีครับเราโหราชาโจรสลัดกับเสือไอเวนค่าของเบบี้ไปเยอะมากแล้วเบบี้เอ้ยไม่ใช่เบบี้อินพอสซิเบิล พูดชื่อกิวเก่า แล้วแพนด้าถือโดดเข้ามาอีเคลียร์ตรงบ่อ2ตัวสวยๆครับ แล้วควิกซิลเวอร์ไปแล้วข้างบน <coughs> เอาไปเคนนิ่งก็พยายามเพิ่มเลือดเสาอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ยอมแพ้นะครับ บิตซี่กับควิกซิลเวอร์อยู่ข้างบนเดียวกะดักอยู่แล้วบิตซี่โดน ตีไปจนได้ครับ SP หมดแล้วตรงนี้ MR7 ยกพันลักแมว ยกไป2ตัวได้พันรักแมวกับเสือเวนแล้วแฮนค็อก SP เต็มๆอย่างนี้ เก็บกัน E ได้ครับแล้ว E เคลียร์ไปตรงกลาง3ตัวสวยๆครับแฮนค็อกเปิดทางให้ตัวเองแล้ววิ่งขึ้นข้างบนเลยครับ จะมีตัวออกมากันหรือเปล่าได้ MR7 ก็ยกทิ้งไป2แล้ว E เคลียร์องค์ชัยอมทูตอีกตัวถือยา แล้วถึงเสาแบบนี้ได้ E เน้นๆ1ที2ที แล้วโดนตี SP เต็มเลยครับคุ้มอยู่ครับได้ E 2ทีได้ SP เต็มด้วยแล้วสุขาเข้ามา SP เต็มๆอย่างนี้ แล้ว W ใส่จันชินจังโอจิแล้วบิซซี่เข้าตรงกลางโอเวอร์ช็อต E อยู่ตรงข้างบน แล้วข้างล่างก็แตกแล้วครับแล้วบิซซี่โดน E ไปสุขา SP เต็ม มาอีกแล้วครับตรงก็มาป่วนควิกซิลเวอร์ก็มี SP แล้ว E สวนควิกซิลเวอร์ E สวนได้ครับแล้วจะมาเหลาหรือเปล่า แล้ว MR7 เข้ามาทุบลึกครับถือดูดตอนนี้แล้วยกเลียวกะ แฮนค็อก SP เต็มครับแล้ว E เคลียร์ไปเลย1ที แล้ววิ่งเข้ากลางแล้ว E เคลียร์ไปอีก แล้วโดนลินซี่เบลยกครับน่าเสียดายอยู่เหมือนกันแล้วโอเวอร์ช็อตก็ SP เต็ม โอเวอร์ช็อตจะ E เปิดให้ดูถือดูดนะครับโอเวอร์ช็อต มุดหลบ E สวยครับโอเวอร์ช็อตข้างบนสุขาก็ SP เต็ม แล้วสุขาตายไปที่เรียบร้อยราชาจนสลัดฆ่าไปได้แล้วราชาจนสลัดฆ่าบิซซี่ไปอีก ยังเหนียวอยู่ครับยังเหนียวอยู่ Awakening ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม แล้วโอเวอร์ช็อตโดน E ดักคิวหลบสวยครับแล้วโดนยกไปเลยโดยเวบ็อกซิ่ง กันลึกแล้วครับตอนนี้ ของ AW ส่วน Impossible ก็ออกมาเล่นสูงเลย แฮนค็อกอีเคลียร์ตรงกลางไปหนึ่งที แล้วยาชูโกะ SP เยอะพยายามอีเคลียร์แล้วแฮนค็อกหลุดเข้าไปได้ตรงกลางแล้ว E ไปหนึ่งทีสองที สามทีโดนเสาแล้วเนี่ยสี่ที แล้วสุขา SP เต็มๆอย่างนี้ได้จบหรือเปล่า หนึ่งทีโอ้โหแล้วสุขาตายไปก่อนเสียดายมากแล้วบิซซี่เข้ามา E จ่อๆแบบเจ็บๆเรียบร้อยครับ เป็น Impossible นะครับ เป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้ครับผม